การตกปลาคือกีฬาและการหาเลี้ยงชีพอย่างหนึ่ง ไม่สนับสนุนให้ทุกคนทำบาป ควรหาโอกาสไปทำบุญด้วย
เอาละเยอะไว้ โอ้ โห ไซนี้โล
Keeper keeper
โลหนึ่งโลหนึ่ง
ดูเหยื่อก่อนดูเหยื่อก่อน
อ่ะ เอา
ดูเหยื่อก่อน
อืม
ถ้าตะพ่นมาปัจจัยได้
ดูเหยื่อก่อน นี่ครับ น้าโหน่งโป้งโป้งเชิงนะครับสีชมพู
ดอกแกซ้ำบานเยอะเลยเดี๋ยวนี้
ตาแดง ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับดูแขนดูแขนดิ
แขนใจดิแขนอีก
โอ้โห gripper เอามาไหม
สมบูรณ์มาก
ได้ gripper เอามานะไม่ได้เอา gripper มานะครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ
อะไรวะ
โอ้โห
เออ ดวงนะโหน่งจริงนี้
เขี้ยว เขี้ยว
เป็นไงเป็นไง
เขี้ยวแม่งอย่างใหญ่
เป็นไงครับ เป็นไงครับ
อันนั้นมันก็ลักบอกออกมา
เป็นไงครับเป็นไงครับ
นี่ วิดีโอเหรอ
ครับผม
โอ้โหอย่างใหญ่ครับ
เป็นไงครับ เป็นไงครับ
โลกว่าแน่นอนนี่โลกว่าแน่นอน
แน่นอนครับ แน่นอนครับ เอาแขนแขนแขน
ฝากผลงานไว้ด้วยครับ
ดูที่แขน ดูแขนที่โอ้ฝากผลงานแล้ว
ไม่ต้องดูแขนนะนี่โลกว่าแน่ๆดูในปากนี่
ดูในปากเลยครับ ดูในปากเลยครับ
น้าโหน่งโป้งโป้งชึ่งนะครับ
เป็นไงครับ เป็นไงครับ
สีชมพูหวานแหววเลย
อื ม
มาไม่ถึงนาทีอีกอะ
โอเค